เบื่อ
จัดไป
ไหวไหม
จิบจิบ
ถึงไหนก็จิ๊บกับวีโก้เทคโนโลยีอีกขั้นประหยัดน้ำมันถึงใจ
ลุยใต้กันเลย
น้องทุกที่น้องอีเป็นให้กัน
เที่ยวอีสานจ้า
ไปกับวีโก้เนาะเหลืองจิ๊บจิ๊บ
ไปทุกที่ขึ้นเหนือ
ไดเจ้า จิบจิบจิบมายมกจริงๆก็จิบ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 ไงล่ะพี่ป๋อ
ทั่วไทยยอมรับวีโก้เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องจิ๊บจิ๊บ
ยิ่งใช้ก็ยิ่งจิ๊บ